สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทุกท่านละครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องครับมาลงแปลงการปลูกหญ้ากินนี่บอมาซ่านะครับผม แบบ ละเอียดนะครับแบบละเอียด การจัดเตรียมพื้นที่ การเริ่มต้นปลูกไม้ นะครับ เราควรจัดการดูแลประมาณใดโดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมด้าน แปลงปลูกเนาะอยู่นี่ถือว่าเพิ่นจัดการได้ดีครับ เพื่อเป็นต้นแบบให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นข้อมูลแนวทางในการเตรียมพื้นที่นะครับเนาะ เน้นเป็นพื้นที่ครับกับการปลูกไม้นะครับมื้อนี้เอาพี่น้องมองเห็นพื้นที่นะครับผม ที่แรกก็ไถปรับพื้นที่แบบเห็นนะครับเนาะแปลงนี้ครับเป็นหญ้ากินนีบอมาซ่านะครับปลูกได้ประมาณสิบวันนะครับหลังปีใหม่มานี่แหละครับผมก็เริ่มจะ ติดแล้วนะครับผม แท่งใบไม้ขึ้นมาแท่งยอดไม้ขึ้นมาแล้วนี่คือหญ้าที่ติดนะครับผมลักษณะหญ้าที่ติดครับผมเอามามองพื้นที่นะครับก็คือไถปรับพื้นที่ให้ราบให้เรียบนะครับกำจัดวัชพืชออกครับผม อ่านี่นะครับกำจัดวัชพืชออกอยู่นี่แทบจะมองเห็นวัชพืชคือหญ้าที่เขาไม่ต้องการเลยนะครับเนาะนี่เป็นสิ่งที่ควรทำครับผม ในการปรับพื้นที่นะครับ อย่างที่สองครับถ้าเขาจะทำนะครับถ้าเรามองเป็นธุรกิจการค้าขายเนาะอยู่นี่เพิ่นปลูกเสริมเพื่อเปลี่ยนรายได้ครับ จะต้องมีช่องทางเดินนี่นะครับเนาะช่องทางเดินเพื่อ ให้เฮาได้ย่างเข้าไปดูแลจัดการเพิ่นหรือว่านำอุปกรณ์รดน้ำอยู่นี่แรกๆเพิ่นจะใส่เป็นสายยางก่อนนะครับผม เข้าไปได้อย่างสะดวกเด้อพี่น้องเด้อเวลาย่างนี่ครับแบบผมย่างเข้าไปนี่เข้าไปได้อย่างสะดวก ทุกทุกล็อกนะครับเนาะทุกทุกล็อกครับผม อ่าไอ้เพิ่นว่าตีเป็นแปลงเป็นล็อกครับผมนี่นะครับช่องทางเดินสำคัญนะครับเนาะเพราะว่าเฮาจะบ่ได้เหยียบย่ำหญ้าที่เฮาปลูกครับ อ่าเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเนาะ อย่างที่สองครับจะต้องมีทางให้รถวิ่งเข้าไปได้นะครับเด้อ นี่อาทิเช่นครับ เพื่อง่ายต่อการขนออกนะครับหรือผู้มารับซื้อหรือเจ้าของแปลงเองขนหญ้าไปขายนะครับจะต้องมีช่องทางเดิน จังสี่นะครับเนาะ ช่องทางเดินครับ อ่านี่นะครับอยู่นี่ก็ประมาณเพิ่นสิปลูกประมาณสามไร่นะครับปลูกไปเรื่อยๆครับเริ่มทยอยปลูก นะครับผม อย่างสำคัญอย่างยิ่งต่อมาคือระบบน้ำนะครับจะต้องมีให้เรียบร้อยเพื่อรองรับทุกฤดูนะครับเนาะเราจะมาถ่าน้ำฝนอย่างเดียวไม่ได้ครับผม อ่านี่เป็นสายยางก้อนนะครับต่อไปอนาคตข้างหน้าก็ต้องจะขยายเป็นอาการเดินท่อหรือว่าใช้สปริงเกอร์ในการแจน้ำนะครับเนาะที่นี่เพิ่นกำลังปลูกเดี๋ยวจะ สอบถามรายละเอียดการปลูกเล็กน้อยนะครับเนาะทำยังไงให้ติด นะครับปลูกหญ้าเฮ็ดยังไงให้ติดเสียหายน้อยที่สุดนะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีเนาะครับเนาะ มาสัมผัสเจ้าของสวนเพิ่นจักหน่อย
ครับผม
คำคำกำลังปลูกนะครับกำลังเล็งการปลูกเลย อ่านี่นะครับผม การปลูกนี่เฮาก็ต้องเว้นระยะเนาะครับเนาะ
ครับผมประมาณนี้แหละครับไอ้นี่ครับ
อ่า
ครับ
ครับยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนเนาะครับเนาะ ครับผม ต้นพันธุ์ที่นำมาปลูกควรมีลักษณะลักษณะจังไดครับหยิบมาให้ผมเบิ่งดู
ก็ไอ้จังจังสี่ครับต้นแข็งๆจังสี่นะครับนี่ครับ
ครับ
หากก็มาตัดครับผมตัดออกหากมันจะขาวๆจังสี่ไหมครับพร้อมที่จะ
อ๋อครับ
ครับผม
พวกกำฮัดซ้ำด้ามผ้าเนี่ย
ครับประมาณนี้เวลาปลูกก็ประมาณจังสี่แหละครับผม
ครับ
นี่เพื่อมันไต่แน่จังน้อยครับผมนี่นี่ครับประมาณความห่างความหยัง
ที่เขาต้องตัดรากมันออกนิดนึงเพื่อเพื่อประโยชน์หยังครับผม
ให้มัน ให้มันใน
สร้างรากไหมครับ
สร้างรากไหมครับ
โอ
เพราะว่าขั้นเป็นแบบหากเก่าๆอุ้มปุ่มปิ่มๆนะครับผม
้ครับผม ครับผมครับผม
ครับ
ตัดรากเก่าออก
จังสี่จังสี่ถ้าเป็นจังสี่กะ
เหมือนครับเหมือนตะไคร้ครับเหมือน
กะแกะออกน้ำครับผมมันจังสี่ได้นี่ครับแกะออกจังสี่ครับ
ครับ อืม
เพื่อให้เขาสร้างรากใหม่
ครับผม นี่ครับมันก็สิสร้างรากรากใหม่จังสี่นะครับผม
การยึดเกาะ
แกะออกปุ๊บจังสี่ครับ
ซอยการยึดเกาะ
ครับถ้ารากเก่ามันจะไม่ไม่ไม่ยึดดิน
ครับผม
โอ้ครับผม
ครับถ้ารากใหม่เขาจะแทงดินแล้วก็ยึดเกาะเหนียวแน่นื
อ มครับผมอ่า
ปลูกตะไคร้
ครับผมตัดออกนิดนึงนะครับเนาะ
ตัด
ตัดออกนิดนึง
ครับผม
มีระยะห่าง เทคนิคอยากให้ง่ายก็ว่างใหญ่ไปก่อนนะครับเนาะ
ครับ
อ่าว่างใหญ่ไปก่อนครับ
ไถดึงแล้วครับไถดึงเงาเป็น
แล้วแต่กว้างเอาจอบขุดก็ได้ไถดึงก็ได้อันนี้อันนี้แบบสูตรไถดึงแหละครับปลูกเว้นระยะห่างสามสิบเซน
ตรงครับ แนวเป็นคว้างครับ
ครับผมอืม
ระยะร่องประมาณสี่สิบเซน
ครับอ่าถามหัวหน้าเพิ่นจักหน่อย อ่าที่เฮาเห็นเนาะอ่าเนาะเฮาดึงไถเนาะครับเนาะ
ครับดึงไถครับ
ดึงไถ
แล้วก็วานไอ้ เฉลี่ยต้นกล้าครับ
ครับผม
ยามมาปลูกเขาก็เว้นระยะประมาณสามสิบเซนสามสิบเซนครับ
อืม
ความห่างคว้างอายุประมาณสี่สิบเซนครับ
ครับ
แต่ว่าระยะทั้งนี้คือสามสิบเซนครับ
ครับ
ครับผมประมาณ
เท่าๆกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมแบบเพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับ
แล้วก็ตีแปลงตามสายยางเขาพุ่งไปถึง
อืม
อ่าอยู่ประมาณสิบแปดสิบแปดข้องครับตัวแปลงหนึ่งครับนะครับที่บ้านเตียนนะครับ
อ๋อสิบแปดสิบแปดแถว
ครับถึงยี่สิบแถว
ต่อหนึ่งแปลง
ครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นแปลง
ต่อร่องที่เราลากสายยางลดน้ำซ้ายขวาได้หมด
ครับ ครับ ที่
เราจะลดน้ำลากสายยางสลับกันซิกแซกเป็นฟันปลา
อืม
ลดคนเดียวก็ได้
ครับผม
ตอกหลักไว้นะครับ
อืม
ตอกหลักไม่ให้สายยางไป ทับหญ้า
ครับนี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแถว
ครับตอกรักคู่ไว้
อ่าโทษครับ เฮ็ดเป็นเว้นช่องเพื่อให้ทางเดินนะครับเด้อ
ครับคือดึงสายยางสลับซิกแซกคือฟันป่าครับ
เออเขาจะได้เอาอุปกรณ์เขาเข้ามาง่ายนะครับเนาะ
ครับดึงสายยางง่าย
ครับผมนี่เด้อพี่น้องเด้อกัน
บอกเพิ่นว่าตอกลักนั่นคัดสายยางไว้นะครับมันยังบ่ไปทับหญ้าเขาตอกลักเพื่อยึดสายยางไว้บ่ให้พาดหญ้าเขา
ครับผม อืม
ครับ มันก็หลายเทคนิคอยู่ครับ
อ่าเทคนิคนำไปใส่ได้ครับสายยางบังคับมวยสายยาง อ่าไหลเข้าไปในแปลง
บ่ครับ ครับบ่ให้ไปทับหญ้าครับแต่ไปท้ายว่าไงครับมันมีหลักคูคูคูคือใต้ขวาเพื่อกันสายยางครับขวา
ครับผม อ่านี่นะครับเพื่อตอกไว้เพื่อกันสายยางบ่ให้สายยางดิ้นเข้าไปนะครับเนาะ ครับผม อ่าฝุ่นปุ๋ยที่ให้นะครับ เริ่มปลูกอาทิตย์แรกเพิ่นจะยังบ่ได้ให้ฝุ่นปุ๋ยนะครับที่พี่น้องเห็นเดียวเพิ่นเริ่มให้ เออเริ่มสัปดาห์เริ่มสัปดาห์ที่สองครับจะเริ่มให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่มเข้ามานะครับ เออเพื่อว่าเร่งการเจริญเติบโตของเพิ่นล่ะครับนี่ซอยเพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ
ครับการสร้างกอ
ครับ นี่นะครับกำลังติดแล้วนะครับ
กำลังเขียวงอมแล้วว่าได้ตอนอาทิตย์ อาทิตย์สามตอนพอดี
อัน ลักษณะนี่คือมั่นใจว่าติดน้อยเนาะ
ครับเรียบร้อยครับ
ครับผม
ตัวนี้คือ ต่อไปคือยูเรียครับ แล้วก็ตอนเลยครับตอนขายเลยไปเดี๋ยวยูเรียใส่เขียวซ้ำปื้อเลย
อ่าผิว อ่าเขาปลูกนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
มีดแรกที่เขาจะตัดประมาณไหนครับผม
อาทิตย์ที่สามหมดเลยครับ
อาทิตย์ที่สามเนาะครับเนาะ
คือตอนตอนตอนแรกเลยครับ
ครับ อาทิตย์ที่สามจะเติมอ่าตัดตัวแรก
ครับตอนตอนแรกไปได้สั่งขึ้นมาใหม่
อ่าให้เพิ่น
ก็ที่สั่งกว่าก็ไม่เขียวไปเบิดบริเห็นพวกแห้งๆพวกนี้
ครับครับ
ครับ
อืมประมาณสัปดาห์ที่สาม
ครับผมประมาณครับ
ครับ นี่ฝุ่นปุ๋ยเริ่มให้นะครับเนาะ
ครับบริบริได้ปุ๋ย
อ่าให้ฝุ่นเนาะว่า
ครับ
ให้เป็นฝุ่นขี้ไก่ก่อนนะครับนี่ครับผม
ครับ โรยบางๆน้ำไม่ฉ่ำ
เออ น้ำนี่
ให้ฉ่ำเลยครับให้ไหลนองไปเลย
สำคัญนะครับเนาะ ครับ อืม
อย่าแพงน้ำ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเราต้องลดให้ฉ่ำเช้าเย็น
ครับ ครับผม
ทุกเช้าทุกเย็นครับ
ทุกเสาร์ทุกเย็นช่วงนี้เน้นซุ่มเนาะครับเนาะ
ครับให้ชุ่มฉ่ำ
โอ้เพิ่นมากน้ำเนาะครับงานนี้เนาะ
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าเขาบ่มีคลองน้ำคือเพิ่น
ครับ
เราเขาเจาะน้ำบ่คือใดสองนิ้ว
อืมครับผม
ใส่ใส่อย่างไรมันมีคลองเห็นเขียว
นี่ อ่า นี่สิ่งที่ผมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีช่องทางเนาะครับเนาะถ้าเขาจะเฮ็ดแบบเป็นอ่าเชิงธุรกิจเนี่ยให้มันเป็นช่องทางเข้าไว้เพราะว่าเพื่อคนใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ตัวแรกนี่เพิ่นใส่หน่อยครับเนี่ยว่าเพิ่นใส่หน่อยเกินไป
อ่าสะดวกสบาย ต้นมันนะครับเนาะ
ครับมันบ่คือตัวนั้นครับตัวนั้นเริ่มใส่แบบว่าหนาขึ้นมามันงามเร็ว
ข้อเสียถ้าเขาใส่ต้นต้นกล้าหน่อยเป็นอย่างครับผม
ครับมันบ่มันเบี้ยครับมันเป็นต้นกล้าเก่า
อืม
มันบ่แตกกอคือเฮาเอาในมาบานเบี้ยครับ
โอ
อันนี้คือเอาต่อมามาปลูกครับ
้ อ่า
คันเอาเบี้ยมาปลูกใส่ สี่ห้ากีบก็ว่าสามสี่กีบก็ว่าครับ
ถ้าเริ่มจากพ่อเมล็ด
ครับผม
ถ้าแบงค์ที่ตรงตรงเน้นหลายเนี่ย
อันคันเป็นเบี้ยสามสี่กีบก็แตกก่อไว้ครับ
ครับแต่
อันนี้เป็นต่อเก่าครับ
เออแต่ว่าถ้าต่อเก่าเขาต้องเน้นใส่เพื่อไว้เนี่ยนะครับเนาะ
ครับประมาณครับ
อ่าจำหมดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นเทคนิคนี่เพิ่นก็เริ่มไปเบิ้งเพิ่นให้น้ำจักหน่อยครับด้านนู้นครับผม
ครับนี่ครับ
ตัวนี้
น้ำไปเรื่อยประเดี๋ยวติดเริ่มเดี๋ยวปุ๋ยมาอ้อยประเดี๋ยววานบางเรื่อย เพื่อล่อกันตอนแล้วประเดี๋ยวนี่
ต่อต่อมากอะเอายูเรียมามาเอาไว้มาหล่อนะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
สัปดาห์ที่สามตัดดอกเพื่อให้ต้นไม้เพิ่นขึ้น
ต้องตอนไปขายครับประเดี๋ยวสายสามครับ
ครับผม โอ้ปีนี้เป็นปีทองปีมันแล้วครับได้ขยายแปลง
ของมันก็เริ่มมองเห็น
อ่าก็เป็นของคุณสวนของคุณแม่เรนูอีกแล้วครับสวนนี่แกนะครับเนาะ หุ้นส่วนเพิ่นอ่าลูกเต้าญาติพี่น้องเพิ่นนี่แหละครับน้ำประมาณนี้เลยสายยางหดให้ชุ่มเลยนะครับเนาะ
ทำเลยครับ
ฉ่ำเลยครับผม
เลยน้ำไหลนองเลย
ปลูกปลูกไม้จำเป็นเลยนะครับเน้นๆเลยนะครับจังซี่เนาะ
เน้นเลยครับผมปล่อยน้ำทางยางทางหยังไปเลยนะครับ
น้ำเช้าเย็น
โอ้ครับ
ชุ่มฉ่ำตลอดครับผม
ที่ฉ่ำให้น้ำไหลตัดเลย
อืมอย่าไปแพงครับอย่าไปแพง
นั่นครับพอเขาปลูกไหม
ครับผม
ถ้าติดแล้วรู้ยังหา
อ๋อถ้าติดแล้วจังผ่อนๆลงก็ได้นะครับเนาะ
ครับว่าเขาตอนแล้วเนี่ยถ้าเราไปตอนตอนแรกก็บ่ได้นี่น้ำแล้ว
เออเพิ่นว่าถ้าตอนออกตอนแรกเพิ่นติดเต็มที่เนาะครับเนาะน้ำเขาก็ผ่อนลงครับ
ครับว่ามันน้ำชุ่มฉ่ำมาแล้ว
อ่า
เขาควายลด
ได้เขาใส่จากแรงครับนี่
ไอ้ สองบ่ครับไอ้ครับ
ฮะ
ได้สองแรงบ่
ครับได้สองแรง
ครับผม
ได้สองแรงใส่ยางจักจักนิ้วครับนี่
สายยางกับออกนิ้วนึงนะครับ
ครับ
นิ้วหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
มันลากง่ายเนี่ยง่ายกว่านี้ก็นักอีก
ครับ
ลากยากครับได้สองครับสายยางนิ้วนะครับโลจักบาทเพิ่นขาย
ครับ
เอสายยางนี่บ่ครับ
ครับ
ม้วนนั้น แล้วเท่าไหร่เนาะหกร้อยบ่ครับ
โลละสามสิบสี่สิบบาทเนี่ยละโลนึง
สายยางแบบอ่อนมากเนี่ย
โอ้ถือแน่นะครับเนาะ
ครับผมแบบมันอ่อนครับถือนะ
ม้วนละบ่เกินพันดอกม้วนนึงเนี่ยห้าสิบเมตรนี่นะครับ
ครับ
ครับผมครับผมประมาณห้าสิบเมตรนะครับเนาะ
ครับบ่เกินพันบาท
ครับ อ่ะนี่แหละครับเพิ่นก็จะลดไปเรื่อยๆขยายแรกๆนี่น้ำครับเน้นน้ำเนาะครับเนาะพอเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็บอกว่าผ่อนผ่อนผ่อนลงนะครับเนาะตามประสบการณ์เพิ่นผ่อนลงครับ
พอได้ก็ติดตั้งสปริงเกอร์พอได้เนี่ย
เอ่อจังคอยเพิ่มนะครับเนาะ
ปล่อยเป็นแปลงไปพอได้สปริงเกอร์
อ่านี่พี่น้องคันแรกๆเขายังไม่ได้ติดสปริงเกอร์กับเป็นสายยางก่อนนะครับ
ครับ
อ่า
ตอนแล้วยังติดตั้งสปริงเกอร์เลยเลย
เอ่อหรือหรือผู้ใดขยันเนี่ยก็เอาแบบนี้ไปเลยก็ได้
ครับ
ได้เนาะครับเนาะ
แล้วได้ดวก
อ่าแล้วแต่อ่าเขาจะเลือกใส่
เดี๋ยวมันต้องคนมีกำลังเนี่ยดึงที่ยักหดสลับกัน
ครับ อืมนี่แหละครับมีทาง
สองคน
อ่าทวนครับการจะทำเป็นแปลงยาแบบรูปแบบที่ละเอียดเนี่ยในการ จำหน่ายเนาะครับเนาะ ในการเกี่ยวจำหน่ายหรือว่าพี่น้อง บ่ได้จำหน่ายแต่ว่าให้มันสะดวกนะครับก็คือ
ลักตอกไว้เพื่อใช้ยางบ่ให้พลาดหยา
อ่า อ๋อนั่นนะครับบ่ให้พลาดนะครับเด้อ ดีตัวละครับแบม
ป้าหยาเขาเกี่ยว
เพราะว่า หาไปทับหญ้าเฮานะครับเนาะ
ครับรถผู้เดียวเนี่ยก็ดึงดึงมาเลย
อ๋อดีครับ
บ่ได้พลาดนี่นะครับ
เทคนิคหลายรูปแบบครับผม
ครับไปไปตามห้องนี่ครับว่าดึงสายยางมากผู้เดียวเลย
อ่าอ่ามาต่ออีกครับนี่ให้พี่น้องเห็นเป็นทางจังสี่นะครับเด้อทางรถเข้ามาได้
ครับ เออรถผู้เดียวเนี่ย
เออหรือว่าทางเดินของคนนะครับ
พักไว้
เวลาเฮายางเข้าไปในแปลงนะครับเนาะอ่าสะดวกสบายครับ
รถได้ซ้ายขวา
อ่าปลูกแรกๆก็เลือกต้นพันธุ์แยกถ้าเป็นแยกต้นพันธุ์ออกมานะครับแยกต่อเก่าเพิ่นว่าให้เลือก
คัด
ใส่
ตัวเดียว
ให้ใส่เยอะได้จักหน่อยครับ ใส่เยอะได้จักหน่อย
ครับมันเบี้ย
เออแต่ว่าถ้าเพาะจากเมล็ดนะครับใส่สามสี่ต้นนี่ก็โอเคอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับแต่ก่อนเขาเนี่ยคือสามที่ต้น
ครับ สำคัญคือน้ำครับรดเช้าเย็นนะพี่น้อง
ให้ฉ่ำครับ
ให้ฉ่ำบางคนเอาไปปลูกอาจสิเข้าใจว่าบ่ค่อยหดน้ำนี่ก็บ่ถูกต้องบ่ได้
มันหดมันผ่านมันซึมลงบนสิบเส้น
ครับให้ทะลุลงไปแล้วครับน้ำเนาะ
ครับ
อ่าบ่แม่นว่าแช่หนาเพิ่นนะครับ
ให้น้ำไหลตาดไปเลย
อืมครับ
ให้ฉ่ำ
อีกอย่างหนึ่งครับไอ้
ครับ
ไอ้เวลาก่อนจะไปปลูกต้องเอาไปเอาน้ำไปมาไปก่อนครับผมครับคือจังอยู่ผมครับเอาน้ำไปมาไปมันชุ่มฉ่ำไปก่อนครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
มาดินเข้าไปก่อน
ครับผมครับ
อ่าเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมาดินไปก่อนครับ
เฮ็ดเป็นบ่อไว้ครับแล้วก็ค้างน้ำไว้ เฮ็ดเป็นบ่อเป็นลูกกลมแล้วก็เขาตัดตัวหญ้าแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วมักไว้มันก็ นอก็เริ่มแห้งขึ้นมาแล้วครับ
โอ้สุมไปก่อนคือกาเนาะครับเนาะ
ครับคล้ายๆเขาแช่ตะไคร้ไว้นี่ตะคุครับ
ครับครับครับ อ่านะครับเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นอ่าหลุมแล้วก็นำ ต้นพันธุ์ที่เราได้มานะครับเนาะ
แม่นตัดแห้งครับ
ไปไปสุมร่วมกันก่อนนะครับตอนเขาตัดหากเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมตอน
ครับตัดทาง
อ่าตัดหากแล้วไปสุม
เลี้ยงไว้ในบ่อ
อ่าแล้วก็หน่อไม้เพิ่นจะแท่งมาแบบโอกาสติดสูงนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขาว
นอนก็จะขึ้นมาเลย
งามเลยครับเนาะ
แล้วก็ตอนปลูกครับเอาน้ำเขาฉีดรดแปลงที่เขาจะปลูกไว้ก่อนนะครับเนาะให้เพิ่นชุ่มฉ่ำไว้ก่อน
ครับผม มาดินไปก่อนครับผมมาดินเลยครับ
ครับ นี่แหละครับแล้วก็ลดน้ำนี่เริ่มให้ฝุ่นนะครับต่อไปเพิ่นจังจะเพิ่มเป็นปุ๋ยยูเรีย
ครับ
ครับเร่งแล้วก็สัปดาห์ที่สามตัดออกนะครับเนาะ
ครับผม
ตัดออกมันจะได้งามครับ แล้วก็ต่อไปการดูแลก็จะง่ายขึ้นครับถ้าเพิ่นติดเรียบร้อยนะครับเนาะ
รับยายามเขาตอนแล้วที่ตั้งสปริงเกอร์ครับประเด็น
ครับจังจังเดินนะครับเนาะจังเดิน
สปริงเกอร์ แค่ปิดเปิดไปเนี่ยละแปลงละแปลงที่ก็ติดตั้งสปริงเกอร์เราไปนี่
อ่า ครับ ครับถ้าเข้าใจเพิ่นกับปลูกบ่ยากครับสรุปแล้วหญ้าชนิดนี้เนาะกินนี่บ่มาทราบบ่มักน้ำท่วมครับแต่ว่า ชอบน้ำนะครับเนาะชอบน้ำชอบความชื้นครับผม
ไม่น้ำครับ
อ่าฝุ่นปุ๋ยนะครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องก็ได้มองเห็นรูปแบบการจัดการ แปลงของมืออาชีพนะครับเนาะก็คือผมบอกฟังละให้มันสะดวกสบายง่ายต่อการเฮ็ดนะครับเนาะ
ว่าม้วนมันติดมากเลยเขียวเนี่ย
ครับนี่คือรุ่นรุ่นปลูกก้อนเนาะครับเนาะ รุ่นปลูกก้อนเริ่มเริ่มงามเลยครับผม นี่ก็จะงามไล่ๆกันไปคือเพิ่นปลูกไหมนะครับ
ดังนั้น ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยก็ ตอนขายไปแล้ว
อ่าเร็วนะครับเนาะหญ้าที่นี่ครับผม สามสัปดาห์กับพอถึงเดือนครับผม
ครับเนี่ยไปขายแล้ว
รอบต่อไปเข้าตอนออกแล้วก็สิประมาณเดียวกันนะครับเนาะ
ไว้ก็เฝ้าอยู่ครับ
โอ้เร็วกว่าเก่าครับไอ้ท่านว่า
บ้านว่าเขามีขวามีนัวกลางลากเร็วแล้ว
ครับพอมันติดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ แต่นี่จัดการได้ดีครับพุ่นกระเมียนนะครับเดินข้างหน้า อ่าเดี๋ยวผมสิมาติดตามผลอยู่นี่เพิ่นเริ่มปลูกไหม
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยขยายไปเรื่อย
ครับ นี่แหละครับผมช่วงนี้ก็ราคาดีครับผม สิบก็มัดทันนี้ครับร้อยเดียวนี้ สิบเอ็ดมัดถ้าเป็นนายนะครับเนาะ
สามกำกับเป็นมัดครับสามกำมือนี่กับเป็นมัด
เอาครับผม
ครับผมตัดนี่แล้วเนี่ย นี่น้ำมัน
อ่ะมือนี้ครับพี่น้องเนี่ยมองเห็นรูปแบบเนาะครับเนาะน้ำสำคัญครับฝุ่นปุ๋ยกับร่องลงมาเนาะครับเนาะต่อไปติดแล้วเขาก็จะ อ่ามีผลผลิตเก็บเกี่ยวขายได้ตลอดทั้งปีเนาะครับเนาะ เออหมุนเวียนครับเป็นอีก อ่าอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ครับ อ่าการจัดการการบริหารคันเฮ็ดดีไปแต่เริ่มต้นนะครับมันก็ ง่ายต่อผู้เฮ็ดนะครับส่งผลต่อผู้เฮ็ด อ่าจัดการง่ายดูแลง่ายนั่นแหละครับผม อ่ามือนี้ลาไปก่อนนะครับเนาะหวังว่าสิเป็นประโยชน์แนวทางกับพี่น้องครับ เพื่อ อ่าได้นำไปศึกษานะครับศึกษานี่นะครับน้ำเพิ่นเน้นคักเลยครับใหม่ๆเน้นขนาดเลย นะครับ
น้ำไม่ไหว
เออให้ลึกให้จมลงไปแล้วครับเพิ่นว่า
ทำเลย
เออ บ่แม่นว่าสิขอมือนึงจังซี่ก็บ่ดีนะครับเนาะ
น้ำไหลตาด
เออเพิ่นตาดแท่งลงไปเลยครับผม เอาลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
งามกว่านี้ตัว